สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีสวัสดิการดีๆจากสหกรณ์มาแจ้งให้ท่านสมาชิกทราบค่ะ สวัสดิการอุบัติเหตุกลุ่ม สหกรณ์มีกองทุนสวัสดิการประกันชีวิตและอุบัติเหตุกลุ่มให้ท่านสมาชิกค่ะ โดยสหกรณ์เป็นผู้ชำระค่าเบี้ยประกันให้ท่านสมาชิกทุกท่าน กรณีสมาชิกเสียชีวิตโดยธรรมชาติ สหกรณ์จ่ายเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท กรณีสมาชิกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ สหกรณ์จ่ายเงินจำนวน สองแสน บาท และกรณีที่สมาชิกผู้เสียชีวิตมีหนี้กับสหกรณ์ ทางสหกรณ์จะนำเงินสวัสดิการดังกล่าวไปชำระหนี้ก่อน หากมีสวัสดิการเหลือ สหกรณ์จึงจะจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยผู้มีสิทธิ์รับเงินจะต้องมาติดต่อขอรับสวัสดิการดังกล่าวภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ สามารถติดต่อสหกรณ์ได้ทั้ง สาม สำนักงาน หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ที จี เซฟวิ่ง ดอท คอม และ ไลน์ แอท ที จี เซฟวิ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ